สวัสดีค่ะ ดิฉันไพรสุดาใสแสงวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภูค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับพืชสมุนไพรที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะคะ แต่กำลังจะกลายเป็นพืชสมุนไพรเศรษฐกิจของจังหวัดหนองบัวลำภู ไปรู้จักพร้อมกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชัยวัฒน์วรญาตินะครับขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ผม อดีตข้าราชการท้องถิ่นครับตอนนี้ก็ออกจากราชการมาทำเรื่องการเกษตร สำหรับชุมเห็ดเทศก็มีชื่อหลายชื่อ ตามท้องถิ่นก็เรียกกันไปนะครับทางอีสานก็เรียกว่าต้นขี้กาก อีกบางชื่อก็เรียกว่า ชุม ขี้เหล็กสารนะครับ สำหรับ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ทั่วไปก็จะเป็นพืชไม้พุ่มขนาด กลาง สูงประมาณ 1-2 เมตรถึง 3 เมตรนี่นะครับลักษณะใบก็จะเป็น ใบ มน เป็นสลับ นะครับเรียงเป็นขนนก สำหรับสีผิวของลำต้นก็จะเป็นสีน้ำตาล นะครับก็จะมีแยก ดอกสีเหลือง นะครับฝักมีลักษณะเป็น เหมือนถั่วพู ครับอันนี้คือลักษณะเบื้องต้น ของทางลักษณะพฤกษศาสตร์ของชุมเห็ดเทศ ในเรื่องของสรรพคุณของ ชุมเห็ดเทศนี้นะครับ ก็ มีทั้งใช้ภายนอกและภายในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชื้อราและเป็นยา ช่วยการขับถ่าย สำหรับ การป้องกันเชื้อราก็จะเป็นภายนอก ถ้าใช้ใบสดนะครับขยี้ที่มือหรือตรงที่เป็นกากเป็นเกลื่อนก็จะหยุดหายคันได้ ส่วน ระบบขับถ่ายนั้นก็ทำเป็นชาชงดื่มได้ก็ช่วยในการ บีบรัดลำไส้ทำให้ขับถ่ายดียิ่งขึ้น คุณประโยชน์ก็มีทั้ง ใช้ได้ทั้ง ใบดอก ผล นะครับอันนี้ก็คือสรรพคุณคร่าวๆของ ชุมเห็ดเทศครับ ครับสำหรับขั้นตอนการปลูกชุมเห็ดเทศจนถึงเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ไม่ยาก นะฮะ โดยใช้เมล็ดเนี่ยเราไปแช่ในน้ำเดือด 5 นาที หลังจากนั้นก็มาผึ่งให้หมาด แล้วก็ไปหว่านในแปลงเพาะปลูก กล้าได้แล้วก็ใช้วัสดุคลุม ในแปลงเพาะกล้าก่อนนะครับ เสร็จแล้ว เราก็รดน้ำ รอประมาณสัก 2 อาทิตย์หรือ 14 วันกล้าก็จะยาวมาประมาณ 1 คืบ 20 เซนเราก็สามารถถอนที่จะไปลงแปลงปลูกได้ นะครับ หรือถ้ายังไม่พร้อมก็ประมาณสัก 1 เดือนก็ได้ นะครับ สำหรับการเตรียมแปลงปลูกมีทั้งในส่วนของแปลงที่เป็นแปลงเลย แล้วก็แปลงที่ปลูกแซมก็ได้นะครับ ในตาม หัวไร่ปลายนา ตามคันนาหรือตามสวน แต่สำหรับในการเตรียมแปลงเป็นแปลงปลูกนั้นนะครับ ก็ใช้วิธีไถพรวนธรรมดา แล้วก็ขุดหลุม การขุดหลุมก็ลึกประมาณ 30 กว้าง 30 นะครับ กว้างคูณยาว 30 นะครับ ลึก 30 ก็ใช้วัสดุการปลูกรองก้นหลุมธรรมดา พอถอนกล้าแล้วก็ มาปลูกที่หลุมที่เตรียมไว้ระยะปลูกนะครับ ถ้าอยากให้คุมวัชพืชได้ด้วยก็1 คูณ 1 เมตร ไร่หนึ่งก็ประมาณ 1,600 กล้า นะครับ ส่วน ถ้าอยาก ให้ระยะกว้างกว่านั้นก็ได้นะครับ เป็น 1.5 เมตรคูณ 1.5 เมตร หรือ 2 เมตรคูณ 2 เมตร เพราะว่า ถ้าแตก กิ่งพุ่มออกมาแล้วก้านก็ยาวๆก็สามารถคุมได้ นะครับ อันนี้คือระยะการปลูกสำหรับการ เก็บเกี่ยว พอเราปลูกได้ประมาณสัก2 เดือนนะครับ ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว โดย ตัด ก้านที่มีความแก่ใบเขียวจัด นะครับ ดูได้จากใบคู่แรก ดูได้จากใบคู่แรกที่จะออกเหลืองๆนิดนึง นะครับ ใบต่อไปก็จะเขียว ใบคู่แรกจะออกอมเหลือง นั่นคือใบแก่จะสามารถตัดได้ ตัดจากโคน นะครับ จากโคนมาทางก้านใบห่างจากโคนมา 1 นิ้วนะครับ เพราะว่าในซอกของก้านใบนั้นก็จะมีการแตก กิ่ง แตกตากิ่งออกมาอีกนะครับ พอตัดเสร็จ เราก็ กองไว้หรือ กระจายตามโคนต้น ตากผึ่งลมไว้ นะครับ พอตกตอนบ่ายเราถึงเก็บรวบรวมแล้วมาริดใบ แล้วก็ไปผึ่งลม นะครับไม่ใช้ในการตากแดด เพราะว่าในการตากแดดนั้นทำให้ใบมีความคำว่าไม่ผ่านมาตรฐานมีสีเหลือง ถ้าตากร่มใบจะเป็นสีเขียว ซึ่งมีสรรพคุณทางยา นะครับ อันนี้ถึงจะผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ของโรงงานที่ ของคุณศักดานะครับที่มาทำสัญญาไว้นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายภูมิสมศรีครับ อยู่บ้านซำเซี่ยว เป็นกรรมการ ปลูกชุมเห็ดเทศครับตำบลฝั่งแดงครับ ก่อนเราสิมาเก็บใส่กระสอบนี่คือเราตากแห้งได้อยู่ประมาณจัก4แดดนะครับพอเราเสร็จเราก็เอาใบข้างล่างนะครับ ขึ้นมาหักเบิ่งคันเสียงดังเปาะแสดงว่ามันได้ที่ที่แพ็คแล้วครับ คือตอนที่แพ็คนี่คือแพ็ค จากช่วงบ่ายไปหาประมาณจักบ่าย 3นะครับเพราะหลังจากนั้นมันสิอมความชื้นเข้ามาเฮ็ดให้ ใบมันบ่แห้งนะครับ แพ็คบรรจุนี่คือ มีกระสอบบริษัทเขาจัดมาให้นี่ประมาณความสูงนี่ประมาณ150ความกว้างนี่90เซนครับ พอเราก็เอาถุงมันจะมีถุงข้างในนี่เป็นถุงพลาสติกสีใสๆ ข้างนอกนี่เป็นถุงแบบคือถุงปุ๋ยนะครับ ยัดใส่ในให้ได้อยู่ประมาณ20โลครับต่อกระสอบหนึ่งนะครับ พอยัดใส่แล้วถุงปุ๋ยข้างในเราสิ มัดเอายางมัดปากถุงสีใสๆให้แน่นครับเพื่อว่าให้อากาศเข้าข้างในเพื่อที่ได้อมความชื้น พอแล้วนั้นเขาก็มัดปากข้างนอกอีกที่หนึ่งนี่คือเสร็จเรียบร้อยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายเสถียรวงศ์สิงห์บ้านหนองเวียงพินเป็นรอง ประธานกลุ่มวิสาหกิจผู้ปลูกสมุนไพรซุ่มเห็ดเทศจังหวัดหนองบัวลำภูครับ สำหรับ การจัดตั้งกลุ่ม ก็เริ่มมาจากอาจารย์สุรชัย เพิ่น มีบริษัทเอกชนของกรุงเทพ เพิ่นค้นพ้อใน Google คือในอดีตของอาจารย์สุรชัยเพิ่นเคยเฮ็ดส่ง ทางบริษัทกรุงเทพพอค้นพ้อก็เลยติดตามมาหาคุณพ่อสุรชัยคุณพ่อสุรชัยก็เลย มาเรียกเอาสมาชิกทุกคนที่ผู้พ่อที่มีความสนใจและก็สิอยากดำเนินงานใน กลุ่มเห็ดเทศช่วงนี้ก็อันนี้ทุกอย่างก็ อาจารย์สุรชัยก็เลยได้มาจัดเป็นตั้งกลุ่ม เป็นของอันสมาชิกของทุกท่านครับ
สำหรับหน่วยงานที่เข้ามาส่งเสริมสำหรับกลุ่ม ปลูกพืชสมุนไพร ชุมเห็ดเทศของจังหวัดหนองบัวลำภูของเรานะครับ ก็จะมีสถานีพัฒนาที่ดิน จังหวัดหนองบัวลำภูให้ ความรู้แล้วก็สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดปอเทือง สารปรับปรุง ไม่ว่าจะเป็น โดโลไมต์นะครับ แล้วก็ สารปรับปรุงดินสารที่นำไปใช้หมัก ไม่ว่าจะปรับปรุงดินหรือขับไล่แมลงนะครับ แล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งก็จะเป็น วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภูนะครับ ได้เข้ามาร่วม ทำ คลังภูมิปัญญาท้องถิ่นทางด้านสมุนไพร และการพัฒนาหลักสูตรการปลูก และการแปรรูปสมุนไพรชุมเห็ดเทศครับ